ประเด็นเรื่องของตัวยาฟาวิพิราเวียครับคุณพิริยพร
ค่ะ
ก็มีการสงสัยตั้งคำถามนะฮะว่าตัวยานี้นะจะเป็นยาหลักเลยใช่ไหมในการที่จะรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ค่ะ
มีผลการวิจัยยืนยันถูกต้องใช่ไหมนะครับก็
ค่ะ
มีทั้งคุณหมอนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทางโฆษกรัฐบาล ก็ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวนี้ด้วยเหมือนกันโดยคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ร่วมพูดคุยกันครับในรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลถึงแนวทางการใช้ยาฟาวิพิราเวียนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยาฟาวิพิราเวียเป็นยาหลักครับในการรักษาโควิด สิบเก้า เนื่องจากว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ยังไม่มียารักษาโดยตรงแล้วก็จากผลการศึกษาทั้งในประเทศต่างประเทศก็พบว่าช่วยยับยั้งอาการของโรคได้โดยการศึกษาวิจัยในประเทศไทยพบว่า พอให้ยาไปภายในสี่วันแรกที่มีอาการก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ
อาการก็จะลดความรุนแรงลงได้เลยร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปด เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เขาไม่ได้รับยาภายในสี่วันและทางกระทรวงสาธารณสุขจึงเน้นย้ำและสนับสนุนให้ใช้ยานี้รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปโดยสามารถให้ยาฟาวิพิราเวียควบคู่ไปกับฟ้าทลายโจรได้ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของคุณหมอนะครับก็มีหลายคนที่เขาเป็นโควิด ช่วงที่มีอาการแบบเริ่มลงปอดเริ่มมีการไอมากขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอกินยาไปสองวันเขาบอกหายเลย
ใช่ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงนะคะเพื่อนที่เป็นเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่า
ครับ อืม
คือก่อนที่จะได้รับยาเนี่ยมีอาการแน่นหายใจไม่ค่อยออก
ครับ
เหมือนเชื้อที่จะเริ่มที่จะลงปอดแล้ว แล้วพอได้เข้าสู่กระบวนการเข้าสู่ระบบ
อืม
แล้วก็ได้รับยาฟาวิพิราเวียเนี่ย เม็ดแรกเพื่อนบอกว่าเห็นผลเลยเพราะว่าจะช่วยแบบเรื่องของการหายใจดีขึ้น
อืม
ทุกอย่างเนี่ยคือดีขึ้นตั้งแต่เม็ดแรกเลยค่ะ
ครับ โอ้นะฮะก็เลยต้องเป็นยาหลักในการที่จะรักษาผู้ป่วยโควิดกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
มันจะมีประเด็นข้อสงสัยฮะ มันมีข้อสงสัยหนึ่งคุณพิริยพร
ค่ะ
เคยได้ยินไหมที่ว่าเอ่อก่อนหน้านี้ทำไมถึงให้ยาเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองสีแดง
ค่ะ เอาแล้วสีเขียวล่ะ ทำไมถึงไม่ให้
อ่ะทำไมไม่ให้แต่ตัวนี้ให้เลยถ้าตรวจพบให้เลยนะอันนี้เป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีการชี้แจงบอกว่าจากการพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญคณะต่างๆนะคะ ที่เขามีการพิจารณาแล้วก็แนะนำให้มีการปรับใช้ตามสถานการณ์ของโรค เมื่อไวรัสกลายพันธุ์ค่ะ เราก็เลยจะต้องมีการปรับแนวทางการรักษาไปด้วยนะคะ
อืมครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาดำเนินการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการสำรองยาฟาวิพิราเวียนะคะ แล้วก็การวางแผนทางเวชปฏิบัติ ภายใต้คำแนะนำตามยุทธศาสตร์และทางวิชาการค่ะ โดยมีการนำความคิดเห็นแล้วก็ข้อคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะต่างๆเนี่ยโดยผ่านความชอบความเห็นชอบจากสบคนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะรับทราบต่อไปค่ะ ก็คือการรักษาโรคในแนวทาง
อืม
เราต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของโรค
ครับ
คือโรคทุกวันนี้มันมันกลายพันธุ์มันปรับเปลี่ยนไป
อืม ครับ
เราจะมายึดตามกฎอย่างเดิมมันก็จะไม่ทันสถานการณ์นะคะคุณนันทคม
ใช่ ครับ อ๋อ นะฮะ เชื้อมันมีการกลายพันธุ์รุนแรงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวยาก็อาจจะต้องรีบใช้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนวัคซีนนั่นแหละนะฮะ ถ้าเราตามมาดูกันตั้งแต่แรกเนาะ
ค่ะ
อ่า วัคซีนชนิดนี้นะ ตอนแรกก็ใช้กับผู้ป่วยกลุ่มอายุเท่านั้นเท่านี้
อ่ะ พอมีการกลายพันธุ์เชื้อเริ่มที่จะ
อ่า ก็ต้องปรับละ
ใช
ปรับ่สูตรปรับอะไรกัน
ใช่ค่ะเหมือนกัน
ให้เข้ากับสถานการณ์
การใช้ยานี้ก็เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่กับบนความปลอดภัยตามมาตรฐานของทางสาธารณสุขนั่นเองนะครับ